สวัสดีครับผมปัน Absolute Arm ครับสวัสดีครับผมแพทจาก Absolute Arm ครับครับวันนี้เราอยู่ในงานแข่งขัน a s p Action Air นะครับพี่พงศ์ไพลินนะครับส่วนวันนี้ครับก็คือวันที่20ธันวาคม2568นะครับเป็นงานสุดท้ายของปีแล้วครับเราได้เก็บบรรยากาศการแข่งขันของเรานะครับมาให้ทุกคนได้ดูด้วยครับ เวลาสองศูนบคแปดเ้าครับเจ้า้าอายุอะไรตัน์

ลิ้เขียะรำมันดาว e อสเปอร์อาย่เลยดิเล่นปะลิ้บเขียะทำมันดาวลิ้เขียะท่าหนึ่งสองเจ็ดแปด आइए बायर Bước kia bắt đầu Có tự tham nương nương tì hụt đi đi Bên bài kia tham cao hụt cao Are you ready? Stand by

tiếp chú binh hả lúc chọc kia Điếp kia hôm nào hốt xuống chết

เกียร์ไฮด้โมสเตอร์เด็กเคีตามหนึ่งหนึ่งห้าหกอายุเลดแนบย

Ah, <tusuk> select. ่อจิ้มครับ Are you ready? Stand by เกีบยี่หี่อะไรเนี่ย 一招，一招，一招，还有呢，三百。 เคลียร์อิปแย้มฮเดาโฮสเตอร์เวลา1.9.50งก้าห้าศูนย์่อพี่เอหนึ่งเก้าห้าศูนย์เป็นที่แล้ววันนี้ครับพ <c oughs> ี่บัตจัดแ้วแจ๋วมากนายแมนมากโอเคโลนเมกเรยดีใจน้องเหมืนได้หน้าตรงไหมครับ Are you ready Stand by อีกทีได้เหรเป็นทุเียร์อแหาดาโฮสเตอร์เล็กสเรียเวลา2อ8 9้าขอบคุณครับเดาขครับฮึเป็น euh. ยังไง ดอดไม่ติดตลอดทางเมื่อกี้เนี่ยเหรอยังไม่ติดเลยครับ Are you ready? โรแรม1940หนึลงครับพเอหนึ่งเจ้า40ครับ <quatre updated throat> होता <laughs> Color and show clear. Keep clear, hammer down. Water. Ready, clear, come 1, 3, 9, 7. 1, 3, Are you ready? Stand by.

You're here. you get here. Poster. Good. 1919. Time. 19. นิดมันหล่ใน,นโชว์เกลียเปลียวธรดาเขาสุสีสเตเตดาหดนึ่งหกสี่สาม Are แล้วดิแนบบมบอย พอดีครับเีครับธรรมดามันหมือนบางครั้งในลำเยอะบุโทษค่ะเ่า29.22ฝามี2ีแบมบอล Đi kia, ăn lò xốp nha quý ạ Đi kia, đi kia 20 đồng ก็จะเร่งเกียรละสองห่งสเจ็ดอด็ Kan dah. host. Ready? Stand by.

เช็คท <laughs> ุกรอบอ่ะเช็ครับเลยได้ป่ะอ๊ยืดพี่เ p ็ก i ันนู t น a ชกี e r e โอ๋อยิบยูฟี่ยิบอันล็อตอีกช็อคเฮียยิบเกขึ้นมาหนึ่งเจ็ดสามสี่อัลฟาเลยครับีเป็นไงบ้างครับกับภาพบรรยากาศของเราที่เราได้เก็บม,มาให้ทุกท่านชมนะครับก็เป็นบรรยากาศที่เราได้แข่งขันในรายการนี้นะครับ ครทุกคนก็ได้เห็นแล้วครับมีผมมีปันแล้วก็มีสมาชิกในทีมและสุดทีมนะครับผมในการแข่งในงานแอคชั่นแอร์ครั้งนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด u u s c r i b e และกดแชร์ในช่อง YouTube อัพสุดอาร์มและอย่าลืมกดไลค์เพจเฟซบุ๊กอัพสุดทีมด้วยนะครับผมยังไงเจอกคลิปหน้านะครับผมครับเจอกันต่อไปในแข่งข,งขันครั้งหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับ